สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับครูจิ๊บนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ เช่นเคยนะคะลูกวันนี้นะคะครูจิ๊บจะมาสอนนักเรียนเรื่องการหามวลและปริมาตรของสสารค่ะลูกก่อนอื่นเลยค่ะลูกก่อนที่เราจะเรียนนะคะ นักเรียนรู้จักคำว่ามวลไหมลูก คำว่ามวลคืออะไรเอ่ย คำว่ามวลก็คือเนื้อสารหรือว่าปริมาณของเนื้อสารที่มีอยู่ในวัตถุนั้นนะคะ ซึ่งมีค่าคงที่นะคะไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใด หรืออยู่ในที่ใดบนโลกนะคะ หน่วยของมวลก็คือกรัมหรือกิโลกรัมนั่นเองนะคะลูก ส่วนปริมาตรนักเรียนขาปริมาตรคืออะไรลูก เราเรียนเรื่องสสารเนี่ยมาค่อนข้าง สองสามคาบแล้วใช่ไหมลูก แต่ว่าน้องเนี่ยก็ยังไม่รู้จักคำว่าสสาร เอ้ยไม่รู้จักคำว่าปริมาตร เพราะฉะนั้นปริมาตรคืออะไรคะลูก ปริมาตรก็คือ ขอบเขตนะคะ หรือพื้นที่ที่สสารนั้นบรรจุอยู่นะคะ หน่วยของปริมาตรคือลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะคะลูกนะคะสำหรับสไลด์นี้นะคะลูก นักเรียนจะมาดูเรื่องของการหาปริมาตรของของแข็งนะคะ ซึ่งการหาปริมาตรของของแข็งนะคะลูก ในหนังสือวิทยาศาสตร์ก็มีนะคะลูก ซึ่งจะอยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะลูก สำหรับการหาปริมาตรของของแข็งนะคะ นักเรียนนะคะสามารถหาปริมาตรได้ทั้งหมด สอง กรณีด้วยกันนะคะ กรณีที่หนึ่งก็คือของแข็งนะคะ มีรูปทรงเรขาคณิตนะคะ เราจะใช้สูตรทางคณิตศาสตร์ว่า กว้างคูณยาวคูณสูงนะคะลูก สมมุติว่ากล่องใบนี้ มีความกว้าง สอง เซนติเมตร มีความยาว สาม เซนติเมตร มี ความสูง สอง เซนติเมตร นักเรียนคิดว่า ปริมาตรของกล่องใบนี้นะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะลูก ติ๊กตอก ติ๊กตอก นักเรียนลองคิดสิลูก คำตอบคือ เท่ากับ สิบสอง ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ และสำหรับกรณีที่สอง เราจะใช้ถ้วยยูเรกา นักเรียนรู้จักถ้วยยูเรกาไหมลูก ดังรูปนะคะลูก รูปนี้คือ รูปถ้วยยูเรกานะคะ นี่คือถ้วยยูเรกานะคะ มันจะมีช่องที่ มีไว้สำหรับน้ำล้นออกมานะคะ ก็คือช่องนี้นะคะลูก ถ้วยยูเรกานี้นะคะ มีไว้สำหรับใช้ หาปริมาตรของของแข็งที่มีรูปร่าง ไม่แน่นอนนะคะ อย่างเช่นพวกก้อนหินนะคะ เอ่อ กรรไกร รองเท้า ดินน้ำมัน พวกนี้นะคะ เราจะใช้ถ้วยยูเรกาในการ หาค่าปริมาตรของของแข็งนะคะ และสำหรับมวลนะคะลูก สำหรับมวล สำหรับมวลของของแข็งนะคะ ลูกเราสามารถหาค่ามวลได้โดยการนำอของแข็งนะคะ ไปชั่งบนเครื่องชั่งนะคะ ซึ่งเราจะได้ มวลของของแข็งออกมานะคะลูก นักเรียนสามารถดูในหนังสือนะคะ ประกอบค่าได้เลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ ในหนังสือของนักเรียนหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะลูก เขาต้องการหามวลของผลส้มนะคะ ซึ่งเขาก็เอาไปชั่งบนเครื่องชั่งใช่ไหมลูก และค่าที่ออกมา นักเรียนเห็นค่าในหนังสือไหมคะ ค่าในหนังสือออกมาก็คืออ่านค่าได้ ห้าสิบ กรัมนะคะ ส้มผลนี้นะคะ มีมวลทั้งหมด ห้าสิบ กรัมนะคะ ส่วนสไลด์ถัดไปนะคะ ลูกก็จะเป็นการหามวลของของเหลวนะคะ และก็การหาปริมาตรของของเหลวนะคะสำหรับการหา มวลของของเหลวนะคะ เราสามารถหาได้โดยการนำไป ชั่งบนเครื่องชั่งเหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นเราก็อ่านค่านะคะ และการหาปริมาตรของของเหลวนะคะ เราสามารถหาค่าได้โดยการใช้การตวงนั่นเองสำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้ในการตวงนะลูกนะ ในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ ลูกมันบอกตัวอย่างให้นักเรียนแล้วนะคะ ก็จะมีกระบอกตวงนะคะ ถ้วยตวงแล้วก็กระบอกฉีดยานะคะลูก นี่จะเป็นตัวอย่างอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการตวงของเหลวค่ะ ที่กระบอกตวง ถ้วยตวง หรือว่ากระบอกฉีดยานะคะ ลูกจะบอกสเกล ระดับปริมาณ ปริมาตรของ ของของเหลวไว้เรียบร้อยแล้วนะลูกสามารถอ่านค่าตามกระบอกตวง หรือว่าถ้วยตวง หรือว่ากระบอกฉีดยาได้เลยนะคะ และ สไลด์นี้นะคะ ลูกจะเป็นการหามวลของแก๊สนะคะ แล้วก็การหาปริมาตรของแก๊สนะคะ ลูกสำหรับการหามวลของแก๊สนะคะ ในตัวอย่างนี่ก็คือลูกโป่งใช่ไหมลูก สมมุติว่าน้องเนี่ยสงสัยว่า เอ๊ะ ลูกโป่งอันนี้มีมวลเท่ากับเท่าไหร่นะ น้องนะคะ ก็เอาลูกโป่งที่น้องได้มีการเป่าลมเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไปชั่งบนเครื่องชั่งนะคะ จากนั้นก็อ่านค่าออกมานะคะ ดังตัวอย่างในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะลูก เขาเอาลูกโป่งนะคะ ไปหาค่ามวลโดยการนำไปชั่งบนเครื่องชั่ง ซึ่งค่ามวลที่ออกมานะคะ ก็มีค่าเท่ากับ สิบ นะคะ สิบจุดศูนย์ศูนย์ กรัม หรือว่ามีค่าเท่ากับ สิบ กรัมนั่นเองนะคะ และสำหรับการหาปริมาตรนะคะลูก ปริมาตรเนี่ย ปริมาตรของแก๊สนะคะลูก นักเรียนก็ทราบอยู่แล้วว่าแก๊สนะคะ มีรูปร่าง และก็ปริมาตรที่ไม่แน่นอน หมายความว่ามีรูปร่างและปริมาตรนะคะไม่คงที่นะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุนั่นเองนะคะ สมมุติว่าถ้าในภาชนะทรงกลมนะคะ ขนาดหนึ่งลิตรนะคะ แก๊สนะคะ ก็จะมีรูปร่างเป็นทรงกลมที่มีปริมาตรเท่ากับหนึ่งลิตรนั่นเอง ถ้าให้แก๊สนะคะอยู่ในภาชนะที่เปลี่ยนแปลงปริมาตรได้นะคะ ปริมาตรของแก๊สนะคะจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิและก็ความดัน แล้วก็จำนวนโมลนั่นเองนะคะลูก ส่วน การหาค่าปริมาตรนะคะ แก๊สนะคะ มีปริมาตรเท่ากับภาชนะที่บรรจุเสมอนะคะ แก๊สจะมีปริมาตรเท่ากับภาชนะที่บรรจุเสมอ ถ้าแก๊สนะคะถูกอัดในกระป๋องหรือว่าภาชนะที่มีรูปร่างไม่แน่นอนนะคะ เราจะใช้วิธีการแทนที่น้ำในการหาปริมาตรของแก๊สนะคะ และวันนี้นะคะลูกครูจิ๊บก็มีคลิปวิดีโอนะคะ มาให้นักเรียนนะคะ อ่าและนักเรียนคะอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ การหา มวลแล้วก็ปริมาตรของสสารนะคะลูกนักเรียนไปฟังได้เลยค่ะในคลิปนี้นะคะ มีคำตอบแล้วก็มีสาระดีๆให้นักเรียนได้เรียนรู้กันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาหาปริมาตรของสสารกันนะคะ ใครทราบบ้างว่าปริมาตรคืออะไร อ่าเรามาดูพร้อมกันนะคะ ปริมาตรคือ ขอบเขตหรือพื้นที่ที่สสารสามารถบรรจุอยู่ จะมีหน่วยหลากหลายเลยนะคะ เช่น ลูกบาศก์เซนติเมตร ลิตร มิลลิลิตร ตัวอย่างเช่น ยางลบ ก้อนหิน ก่อนอื่นเราจะมาหาปริมาตรของของแข็งกันก่อนนะคะ การหาปริมาตรของของแข็งสามารถหาได้สอง กรณีด้วยกัน ก็คือกรณีที่หนึ่ง ของแข็งที่มีรูปร่างเรขาคณิต เราจะใช้สูตรหาปริมาตรนะคะ เช่น หาปริมาตรของแข็งรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก สูตรก็จะมีดังนี้นะคะ กว้างคูณยาวคูณสูง กว้างคูณยาวคูณสูง วันนี้ครูจะยกตัวอย่างวิธีการหาปริมาตรของยางลบให้ดูนะคะ ยางลบนี้มี มีความกว้าง ห้า เซนติเมตร มีความยาว สิบห้า เซนติเมตร และมีความสูง สอง เซนติเมตร เราจะเอาตัวเลขมาแทนค่าเลยนะคะ ห้า คูณ สิบห้า คูณ สอง ขั้นแรกเราจะเอา ห้า คูณกับ สอง ก่อน ห้า คูณ สอง จะได้ สิบ แล้วก็เอา สิบ มาคูณกับ สิบห้า ใครตอบครูได้บ้างว่า สิบ คูณ สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเอง อ่า ข้อนี้ตอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร กรณีที่สองก็คือของแข็งที่มีรูปร่างไม่แน่นอน เราจะใช้การแทนที่น้ำหาปริมาตรนะคะ ของแข็งที่มีรูปร่างไม่แน่นอนมีอะไรบ้าง มีก้อนหิน กรรไกร ของแข็งที่มีรูปร่างไม่แน่นอนเราจะใช้การแทนที่น้ำนะคะ โดยปริมาตรของของแข็งจะเท่ากับปริมาตรน้ำที่ล้นออกมา ปริมาตรของแข็งเท่ากับปริมาตรน้ำที่ล้นออกมา เราสังเกตดูจากรูปค่ะ ก่อน ก่อนใส่ก้อนหิน แล้วก็หลังใส่ก้อนหินน้ำที่ล้นออกมา จะเท่ากับปริมาตรของหินนั่นเอง ในการทดลองนี้เราจะใช้ถ้วยยูเรกานะคะ ต่อไปเราจะมาหาปริมาตรของของเหลว การหาปริมาตรของเหลวเราจะใช้วิธีการตวงนะคะ โดยจะใช้ถ้วยตวงหรือว่ากระบอกตวงนั่นเอง ครูจะยกตัวอย่างการตวงมาให้ดูนะคะ สมมุติว่าครูจะตวงน้ำแดง อ่ะ ครูเอาน้ำแดงใส่เข้าไป แล้วก็จะอ่านค่านะคะ โดยการอ่านค่าเราจะให้สายตาอยู่ในระดับน้ำนะคะ แล้วก็เราจะอ่านส่วนโค้งของน้ำ ส่วนโค้งของน้ำอยู่ตรงกับสเกลไหน เราจะอ่านค่านั้นนะคะ เช่น ครูตวงน้ำแดงนี้ได้ส่วนโค้งอยู่ตรงกับ สามสิบสอง พอดีเลย แสดงว่าปริมาตรของน้ำที่ครูได้ก็คือ สามสิบสอง มิลลิลิตร ต่อไปเราจะมาหาปริมาตรของแก๊ส ปริมาตรของแก๊สหาง่ายๆเลย ปริมาตร ปริมาตรของแก๊สจะเท่ากับภาชนะที่บรรจุ ปริมาตรของแก๊สจะเท่ากับภาชนะที่บรรจุ และถ้าแก๊สถูกอัดในกระป๋อง หรือภาชนะที่ไม่แน่นอน เราจะใช้การแทนที่น้ำมาหาปริมาตรของแก๊ส ตัวอย่างเช่น ครูจะหาปริมาตรของแก๊สที่อยู่ในกล่องนี้ กล่องนี้บรรจุได้ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตร แสดงว่าปริมาตรแก๊สที่อยู่ในกล่องนี้ก็เท่ากับ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรเหมือนกันต่อไปถ้าแก๊สถูกอัดในกระป๋องหรือภาชนะที่ไม่แน่นอน เราจะใช้การแทนที่น้ำมาหาปริมาตรของแก๊ส เช่น แก๊สถูกอัดในกระป๋องสีแดงนี้ เราจะเอากระป๋องอัดแก๊สหย่อนลงไปในน้ำ อ่า เราจะใช้ถ้วยยูเรกาเหมือนเดิมนะคะเราจะเอากระป๋องอัดแก๊สหย่อนลงไปในน้ำ น้ำก็จะหล่นออก ล้นออกมา อ่ะ น้ำก็จะล้นออกมา น้ำที่ล้นออกมา จะเท่ากับปริมาตรแก๊สที่อยู่ในกระป๋อง สมมุติว่าการทดลองนี้น้ำที่ล้นออกมา หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตร ก็แสดงว่าแก๊สในกระป๋องก็เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตรเหมือนกัน
คลิปของคุณครูนะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะลูกคราวนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์หน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามนะคะลูกนะคะจะอยู่ในข้อที่สองใหญ่นะคะลูกข้อที่สองใหญ่นะคะเขาบอกว่า ดูภาพแล้วระบุวิธีการหามวลและปริมาตรของสสารนะคะลูกนะคะจะมีรูปทั้งหมดอยู่สามรูปภาพด้วยกันนะคะตัวอย่างนะคะคุณครูจะยกตัวอย่างรูปที่หนึ่งรูปที่หนึ่งนี่คือรูปอะไรคะลูกรูปน้ำใช่ไหมลูกน้ำอยู่ในสถานะที่เป็นอะไรเอ่ยคะคำตอบคือเป็นของเหลวนะคะลูกวิธีการที่เราจะหาหามวลของของเหลวนะคะเราจะใช้วิธีการใดลูกตัวอย่างนะคะเราจะนำไปชั่งบนเครื่องชั่งนะคะและการหาปริมาตรของของเหลวนักเรียนหลังจากที่นักเรียนดูคลิปและก็คุณครูอธิบายไปแล้วนะคะนักเรียนนักเรียนคิดว่าวิธีการหาปริมาตรของของเหลวเราสามารถหาได้โดยวิธีการใดคะคำตอบคือใช้การตวงนั่นเองนะคะลูกสำหรับข้อที่สองและข้อที่สามคุณครูให้น้องลงมือทำเองนะคะสำหรับวันนี้ครูจิ๊บต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน